วันนี้เราอยู่ที่บ้านซุปชลบุรี ไปดูกัน
ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านซุปชาบูตักสาขาชลบุรี สาขานี้ตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีเลย มีที่จอดรถมากมายทั้งหน้าร้านและหลังร้าน เมื่อเข้ามาในร้านเขาก็จะมีชามและที่คีบให้เราเลือกตักเองได้ตามใจชอบเลยค่ะ พาดูลายอาหารที่หลากหลายกันอะอะเห็นแบบนี้ฟังไม่ผิดค่ะ ขีดละ ยี่สิบเก้า บาท รับประกันความสดและความสะอาดและเมนูที่ให้เลือกหลากหลายมาก ออกแบบเมนูมาสำหรับทุกเพศทุกวัย บอกได้เลยว่ามาทั้งครอบครัวก็ทานได้ สายแป้งห้ามพลาด เราเลือกเส้นทุกชนิดมาให้คุณอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเส้นแป้ง เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นแก้ว เส้นเต้าหู้ เส้นหมี่หยก เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีให้เลือกสรรสวรรค์ของคนรักแป้งจริงๆ ส่วนโซนเนื้อสัตว์เราก็ใส่ใจไม่แพ้กัน มีทั้งหมู ทั้งเนื้อ ทั้งไก่และอาหารทะเล หมึกไข่เนื้อปลาหมูสับ กุ้ง แซลมอน อยากได้แบบสไลด์แบบสับ หรือแบบชิ้นและเบคอนเราก็มีให้เลือก มียันหอยแมลงภู่เลยนะตัวเธอ และทีเด็ดน้ำซุปของเราที่คิดเองเฉพาะมีให้เลือกถึง แปด แบบ เผ็ดหวานมันเค็มมีทุกรสชาติ หลังจากเลือกเสร็จแล้วเราก็เอาไปชั่งน้ำหนักกันค่ะ ย้ำว่าขีดละแค่ ยี่สิบเก้า บาท เสร็จแล้วก็รับบัตรไปนั่งรอสวยๆให้เขาต้มให้ บาร์น้ำจิ้มสูตรพิเศษที่เราคิดค้นเอง จะสายไหนก็ติดใจ ถึงเวลาที่รอคอยไวมากๆค่ะ เขาเรียกมารับเรียบร้อยแล้ว น้องมิลาเลือกซุปกระดูกผสมกับหม่าล่าเบาๆ ส่วนน้องไอลิชอบแซ่บๆขอหม่าล่าไปเลยจ้า จะบอกว่าร้านนี้เขาแกะกุ้งให้ด้วยนะ บรรยากาศนั่งกินชิลๆสบายๆ มี ไวไฟ ให้เล่นฟรีด้วย มาให้ดูความน่ากินกันค่ะ ดูสิควันขึ้นแบบ อื้อหือ ประทับใจสุดๆค่ะ แล้วเจอกันที่บ้านซุปชาบูตักขีดละ ยี่สิบเก้า บาททุกสาขานะคะ